สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ แปลงหญ้าซิกแนลครับ หญ้าซิกแนลหรือหญ้าใน ครับหญ้าใน ที่บ้านเฮาเอิ้นหญ้าซิกแนลกันครับ สิพามาเบิ่ง การปลูก ความความหนาความถี่ตอนเฮาหว่าน ท่อนพันธุ์นะครับ ว่าแบบใดจะจะผลดี ข้อดีครับข้อบ่ดีครับ นี่ผมหว่าน ท่อนพันธุ์ ซื้อมาหว่านนี่ อันนี้ผมตัด เดี๋ยวไปตอหนึ่งแล้วตอแรกแล้วครับเหลือตออันนี้ตอสองครับนี่ครับ ตอสองพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่พาพี่น้องมาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ ที่หว่าน ให้ให้ที่ครับ นี่แปลงนี้ หว่านถี่นะครับ ก็ ตอสอง ก็เขียวขึ้นงามขึ้นครับ เพราะว่า ตัดไป ตัดไปตอแรก นี่ครับ เพิ่เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาก็งามเลยครับนี่ครับ เกิดขึ้นมาก็งามเลย อันนี้หว่านหว่านถี่ครับแปลงนี่ครับ หว่านให้ถี่เลย คันพี่น้อง นี่ครับนี่ เขียวเขียวงามๆอ่อนๆตัดไปได้ ได้สามอาทิตย์ครับ ได้ยี่สิบมือเนาะครับยี่สิบมือนี่ ก็พอพอตัดอีกแล้วครับนี่ครับ พอตัดอีกแล้วอ่อนๆเลยครับ นี่ผมตัดต่อ ผมตัดต่อแรกไปนี่ ผมจงนี่ไว้นำ จงไว้ประมาณ สองคืบครับ ต่อแรกเพิ่นนี่ นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง จงไว้สองคืบ บาดนี้เพิ่นแตกขึ้นมานี่ครับ แตกขึ้นมา แตกขึ้นมาหลายเลยครับเพราะว่า แตกขึ้นมาทุกข้อ นี่ แตกขึ้นมาทุกข้อเลยครับ อันนี้สองข้อ สองข้อนี่เพิ่นก็ออกมากันเบิดเลย นี่ มองเงาเพิ่นก็ออกมาอีกเลยครับ มองเงา นี่ หนาเลยครับต่อ บ้านหน้าหนาครับ วันนี้พาพี่น้องไปเบิ่งหมองบ้านนางห่างครับ นี่พี่น้องหมองหว่านห่าง เพิ่นก็งามคือกันครับ งามคือกันแต่ว่าบ่บ่ทีบ่จอดกันง่าย นี่ ตามหลักเพิ่นก็เกิดขึ้นมาต้นเดียวเด้นี่ครับ เกิดขึ้นมาต้นเดียว เดี๋ยวนี้ก็แตกได้ เป็นกอแล้วครับนี่ เป็นกอเป็นกอแต่ว่าก็บ่บ่ทันจอดกันง่ายครับ หมองนี้ผมก็จงไว้ เป็นเป็นนี่คือกัน แบบตัวบังหันเลย เพิ่นก็แตกขึ้นมา ที่หลายนี่ครับ นี่ มอง หว่านห่าง ประหยัดท่อนพันธุ์ครับ ประหยัดท่อนพันธุ์เพราะว่าซื้อมากอะ บ่พอเนาะครับ นี่ อันนี้ต่อสองครับ เวลาก็ ยี่สิบมือคือกัน แต่เพิ่นก็ ต้นยาวก็ยาวครับ แต่ว่าก็บ่หนานี่ แนมผ่านๆก็ยังบ่ทันได้พอตัดครับ คันแม่น ถ้าแม่นหนาก็พอตัดแล้วนี่ต้นสูงแล้วครับเพียงเข่าแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็บ่หนาครับประหยัดท่อนพันธุ์ นี่ ถ้าถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องปลูกเนาะครับ แนะนำให้ แนะนำให้แหวนว่านหน้าหนาครับ ว่านหน้าหนาคือแปลงนี้เด้อพี่น้อง นี่ คือแปลงบางหันเพิ่นก็ ห่างโพด อันนี้ตัวสองนี่ พอตัดได้เด้นี่พี่น้อง นี่ พอตัดนะครับ ยี่สิบมือก็พอตัดรอบตัดเพิ่นไว้ครับ นี่ครับ หญ้า หญ้าในครับ หญ้าใน ที่พี่น้องเขาเอิ้นหญ้าซิกแนล นะครับ ขนาดนะ คลิปนี้ก็ มาแนะนำให้พี่น้อง ถ้าผู้ใดปลูกไม้ก็ให้หว่านหน้าหนาเนาะครับ หว่านหน้าหนาเพื่อ เพื่อเพิ่นเกิดหลายขึ้นมาเดี๋ยวจังขยายออกไปอีกครับอย่าเพิ่งปลูกหลายครับถ้าปลูกหลายแล้ว หญ้าธรรมชาติก็ขึ้นครับ หญ้าธรรมชาติก็ขึ้นหลาย นี่ครับ ขึ้นหลายแล้ว ท่อนหญ้าเฮาก็ บ่นี่ บ่งามครับ คันที่ขายที่จำหน่ายก็ บ่ได้ครับเพราะว่าหญ้าธรรมชาติก็หลาย ผู้ซื้อเพิ่นก็บ่ซื้อครับ นี่ครับคันหนาๆแบบนี้ก็ งามๆเลยครับนี่ต่อสอง งามนะครับ คันต่อสามนี่หนาเลยได้นี่ครับ เพอตอนแรกเพิ่นเกิดขึ้นมาก็บ่ได้หนาปานนี้ครับ นี่หนาก็เก่า สามเท่าครับ คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ครับ นี่แค่นี้ครับ อย่าลืมกด ติดตามครับ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ